But I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, a little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna.
สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix FranK Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Evil Crow นะครับผม เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องของคนหนึ่งนะครับ ที่มีเกิดอาการรถเสียเนาะ แล้วก็เขาจะต้องมาอยู่ที่ตรงฟาร์มอะไรสักอย่างนะครับผม เกมนี้ก็ดูน่าสนใจอยู่บ้าง พี่ก็ใช้เวลาหาเหลือเกินด้วย มาเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า จะได้ไม่จะได้ไม่ต้องทำการเสียเวลาไป โอเค รถเสีย ไม่มีทางออกงั้นเหรอ โอ้แถวนี้ไม่มีใครซะเนาะอืมอ๋อต้องมีค้อนรอยเลือด โอเค ฟาร์มนี้ไม่มีใครอยู่เลย เจอค้อนละ โอเค จากนั้นก็ทุบ เสียงเอฟเฟกต์เยอะเกิน อืม กุญแจ โอเค อันนี้ดูเบิดยังเข้าไม่ได้ รถมันยังทับอยู่ ต้องหาอะไรที่มีน้ำมัน ประตูหลังนี้ โอ้เจอหุ่นไลกา ติดอยู่ตรงนี้ อืม น่าประเด็นสนใจอยู่นะ เดี๋ยวพี่ขอ cap screenshot แป๊บนึง พี่ก็ไม่รู้ โอ้โห ดัง เดี๋ยวดูซิทำอะไรเอ่ย น้ำมันเนาะ อ่า โอเค น้ำมัน เดี๋ยวดูสำรวจแป๊บนึง มีอะไรของที่มันน่าใช้บ้าง อ้าว หัวรายกาหาย พี่เห็นอะไรอยู่ตรงข้างบน เห็นแล้ว พี่ไม่รู้ว่าอะไรไปอยู่ข้างบน ไม่มีนะ แต่ประมาณ โอเค โอ้ อุโมงค์เนาะ อันนี้พี่ไม่ทราบว่าจะมองเห็นไหม แต่มันก็มืดอะ อันนี้น่าจะเป็น อีกฝั่งทางหนึ่ง อืม ได้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย อืม ไฟฉาย กดตัว F โอเค แต่ยังไม่ใช้นะครับ ตอนอยู่มืดๆเราต้องใช้ โอเค พี่ไม่แน่ใจว่าจะวิ่งตามทันในเนี้ยได้ไหม โอ้ กระโดดไม่ได้ ขออย่างหนึ่งว่าอย่าห้ามเสียวตกละกัน มันก็ต้องวิ่งด้วยอ่ะ โอ้ อันตราย โอ้ อืม พี่ไม่รู้อะ คอนเนาะ โอเค อืม โว้ วัน โอ้ หุ่นไลกา อืม ไม่มีอะไรตามมานะ โอเค วิ่งนะ โอ้ พระเจ้า โอเค ปิดละ โอ้ jump scare ว้าว เอ่อ อืม โว้ โอ้ครับ โอ้ ไม่รู้ โอเค อ๋อไปไม่ได้ ไม่มาละ อันนี้น่าจะรถบัส โอเค กรุณาไปดังตรงข้างหลังเลยนะครับอืมโอเค แล้วแน่ใจเหรอว่าไม่มีอะไรตัวมันมาปิดยังอะโอเคเนาะ โอเค ผมไม่ได้อยู่คนเดียวอือฮึ มันมีบางอย่างเจ้าตัวรายการจะ มาขึ้นรถบัส โอ้ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อยู่ในใต้ลิงก์เกม description นะครับผมเนาะ โอเค ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย